สวัสดีค่ะฐานิตย์แม่บ้านพอเพียงนะคะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูฤาษีผสมที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ อันนี้อายุต้นประมาณ1เดือนนะคะ โตไวมาก ก็ปลูกแรกๆนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ หลังจากที่เราได้กิ่งมาหรือว่าเราซื้อมาจากที่อื่นนะคะ ก็กิ่งเขาจะยังเขียวๆแบบนี้นะคะ รอให้เขาฟื้นตัวสักพักหนึ่งนะคะ ก็วิธีปลูกก็ง่าย ๆเลยนำกิ่งที่เราได้มานะคะ ปักชำลงในดินเลยก็ได้ หรือว่าเราจะปลูกใส่ถุงหรือว่าปลูกใส่กระถางก่อนก็ได้ค่ะ แต่ของฐานิตนะคะ สะดวกที่จะนำลงแปลงแบบนี้เลย แต่เวลาที่เราปลูกนะคะ แนะนำ ถ้าเราต้องการที่จะลงแปลงเลย แล้วก็กลางแจ้งเลย แนะนำให้ปลูกตอนเย็นนะคะ เพราะว่าเราจะต้องให้กิ่งของเขาปรับตัวอุณหภูมินะคะ ไม่ร้อนมากช่วงกลางคืนนะคะ แล้วเช้ามาเขาก็จะสดชื่นได้ค่ะ แต่ทางที่ดีนะคะ ทางที่ดีที่สุดก็คือให้ปลูกลงกระถางก่อน หรือไม่ก็ปลูกถุงชำก่อนนะคะ เวลาเราสะดวกแล้วเราก็นำมาปลูกลงแปลงเพื่อให้ต้นเขาแข็งแรงนะคะ นี่เราจะมาปลูกใหม่ๆก็จะกัดสีได้ไม่สวยแบบนี้นะคะ ยังเขียวๆอยู่ แต่เราปลูกกลางแดดไปสักพักนะคะ หรือสีผสมธรรมชาติของเขาคือเขาชอบแดด แล้วก็ควรให้เป็นแดดเช้านะคะ เพราะว่าแดดบ่ายจะแรงเกินไปจะทำให้เขาใบไหม้ค่ะ โรคของเขาก็จะเป็นพวกหนอนชอนใบนะคะ เด็ดทิ้งเลยค่ะไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวเขาจะแตกใบใหม่นี่ อันนี้คือตากแดดนะคะ ครึ่งวันแดดเช้าครึ่งวัน เนี่ยเริ่มกัดสีแล้วนะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นพันธุ์ เขาเรียกตาลปัดใช่ไหมคะตาลปัดเนี่ยก็นำกิ่งที่ปลูกไว้นะคะ มาปัก ส่วนสีนี้นะคะ นำมาปลูกกลางแดดจัดๆแบบเนี้ย ได้สีแดงกัดสีแดงเข้มๆแบบนี้เลย จนดำเลยนะคะนี่ ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ เห็นไหมคะอันนี้หางประกัด หางประกัดแดงนะคะ ฤาษีผสมปลูกง่ายค่ะ วิธีขยายพันธุ์ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ปักกิ่งหรือไม่ก็ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะคะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองหางประกัดนะคะ แต่ว่าน้องยังกัดสีได้ไม่เยอะ อายุประมาณ3อาทิตย์เองนะคะ โตไวมากแล้วก็แต่กิ่งก้านสาขานะคะ ระยะห่างการปลูกนะคะ ควรให้ปลูกห่างกันสักประมาณ1ฟุตนะคะ เพราะว่าฤาษีผสมเขาแตกกอได้ไว แล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยกัน คือแตกกิ่งได้ไวอะค่ะ เวลาที่เรานำปลูกลงแปลงนะคะ ก็ให้ระยะห่างกันประมาณ1ฟุตนะคะ เพราะว่าฤาษีผสมเขาจะแตกกิ่งก้านได้เยอะมากค่ะ ตัวนี้รู้สึกของฐานิตรู้สึกจะปลูก ติดกันเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาแตกกิ่งก้านสาขานะคะเขาจะไม่เป็นพุ่มสวย แล้วก็จะแย่งกันหาแสงนะคะ ดูตัวนี้ค่ะ ได้ด่างด้วยนะคะ อันนี้เป็นกำมะหยี่นะคะ สวย ส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกอะไร จำชื่อไม่ได้ ตัวนี้นำมาปลูกกลางแดดเหมือนกันนะคะ ดูดิ กัดสีสวยมาก ตัวนี้ต้องปลูกให้แบบทิ้งระยะห่างเขาสักประมาณ2 ฟุตนะคะ จะสวยมาก เพราะว่าตัวนี้แตกกอง่ายมากนะคะ เนี่ยไม่ถึงเดือนนะคะ ต้นนี้ ดูดิ พุ่มสวยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ แมลงชอนใบอ่ะมีเยอะต้องคอยระวังนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตาลปัตร เริ่มกัดสีนะคะ สวยมากเลย ใบเขาใหญ่ ใบใหญ่มาก นี่ชอบแดดแบบนี้นะคะ แดดเช้า ส่วนตัวนี้นะคะ ไม้เพาะเมล็ดนะคะ เพื่อนๆ ดูใบของเขาค่ะ จะแตกต่างจากต้นแม่นะคะ คือใบจะเรียวแล้วก็ยาวกว่า ลักษณะนะคะ แล้วเริ่มกัดสีนะคะ ก็จะกัดสีจากตรงขอบใบก่อน ตัวนี้ออกดอกแล้ว เราก็จะรอเก็บเมล็ดของเขามาเพาะต่อนะคะฤาษีผสมนะคะ ถ้าเรานำมาปลูกรวมๆกันแบบเนี้ย คือให้อยู่ล็อกใครล็อกมันนะคะแค่อยู่ระยะห่างกันแบบเนี้ย เวลาเขาแตกพุ่มมาแล้วก็โตเต็มที่นะคะ จะสวยมาก จะเพิ่มสีสันให้กับบ้านนะคะ ต้นนี้ใบใหญ่จังเลย กับสีสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาโตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะได้กิ่งพันธุ์นะคะ ก็ทักทายมาได้นะคะ ก็ทักไปทาง เฟสบุ๊ค นะคะ หรือว่าทางเพจได้ชื่อเพจฐานิตแม่บ้านพอเพียง ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นะคะ หรือไม่ก็ Facebook ค่ะ ฐานิตแก้วเครือนะคะ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆ ถ้าไหนสนใจก็ทักทายไปได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฐานิตแม่บ้านพอเพียงด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ